ดีมากเลย <laughs> น้ำนี่น่าอาบมากทุกคนน่าอาบมากดูมันน่าเล่นมากแล้วก็น่าอาบ เนี่ยอาบน้ำตัวนี้ก็ได้ทุกคนนี่ดูดิเป็นน้ำตกเลยดูไว้ห้อยไปอย่างนี้เลยนี่ดิ นี่ อยู่ตามรั้วนี่เลย ห้าหกสิบปีเลยเหรอไม้เนี่ย
อืม
โอ้โห อย่างเครื่องรางของขลังน่ะอย่างพระเครื่องเนี่ยอย่างพระสมเด็จทุกคน ถึงถึงร้อยปีเลยแล้วถึงก็ทำเป็นอย่างนี้ตัวเนี่ย
คนสมัยพ่อข้าวแม่บูเนี่ย
ฮะ
สมัยพ่อเท่าแล้วเนี่ยทาง
สมัย <laughs> สมัยพ่อเท่ากี่ปีอย่างนั้นแม่
โอ้มัน ร้อยกว่าเสียอยู่
ถึงมาไม้นี่เหรอเพิ่งไปเล่นไปพ่อ
เออ เออ
ถึงเหรอ
ถือ
นี่ครับทุกคนสวยงามมากทุกคน ดู สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไป อ่าไปดูข้าว ข้าวไร่นะข้าวไร่บนดอยโน้นดอยสูงทุกคนอยู่ฝั่งนู้นเลยสูงมากเลย เราไปดูว่าสวยงามขนาดไหนว่าข้าวไร่ช่วงนี้ก็จะเริ่มเกี่ยวทุกคนนะไปดูว่า ข้าวไร่ออร์แกนิกของเราเนี่ยปลูกไว้เนี่ยไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ปุ๋ยอะไรเลยแล้วไปดูมันสวยขนาดไหนไปดูกันเลยทุกคน นะครับทางไปไร่ไปนาเราก็เข้าเราจะเดินเข้าไปในป่าเลยนะครับ เราจะเข้าไปในป่าเลยอย่างนี้เลยดูนะครับทางทางไปป่าไปนาไปไร่ทุกคน เราก็จะไปในป่าโอ้ถนนโอ้สวยมากเลยทุกคน โอ้บรรยากาศดีมากเลยตรงนี้ทุกคน ดีดูให้ดูให้ดู นี่ เสียงน้ำไหลนี่น้ำไหลทุกคนโว้ว เฮ้ยแจ่มเลยอ่ะ นี่ สุดยอดสุดยอด อันนี้โขดหิน ถ้าเกิดว่าเอ่อ ถ้าเกิดช่วงฝนตกหนักๆเราจะเดินนี้ไม่ได้ทุกคนอันตรายมากเพราะน้ำป่ามันจะไหลแรงฉะนั้นเรา ถ้าไม่มีฝนเราก็เดินได้ถ้าเกิดฝนตกเราไม่ควรมาเดินอย่างนี้ทุกคน มาอันตรายมากเลยแหละ ทุกคนนี่นี่ โอ้ย เข้าทางไหนเนาะนี่เนาะ เอางานเข้าแล้วตอนนี้ ไปทางไหนเนาะ ทุกคน มาทางนี้ดีกว่า จำที่ไปไม่ได้ทุกคน โอ้โหก็ทำร่องน้ำผ่านนี่ทุกคนเนี่ย น้ำจะไหลอีกชั้นหนึ่งเนี่ยไปเพื่อเพื่อไปนาทุกคนแล้วลงข้างล่างอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเนี่ย เนี่ย วิวดีมากเลย <laughs> น้ำนี่น่าอาบมากทุกคนน่าอาบมากดูมันน่าเล่นมากแล้วก็น่าอาบ เนี่ยอาบน้ำตัวนี้ก็ได้ทุกคนนี่ดูดิเป็นน้ำตกเลยดูดิ เนี่ย น้ำตกย่อมๆเลย นะครับ โอเคทุกคน นี่ลองลอง น้ำจะไหลทุกคน น้ำจะไหลมาในร่องเนี้ย เนี่ย ว้าว เฮ้ย อันนี้ที่ไหนวะ ทุกคน นี่นี่นี่ อาจารย์เราตัวนี้มาเลี้ยงปลาได้ทุกคน มันมันมันสามารถมันสามารถเลี้ยงปลาได้เลยนะตรงนี้เนี่ยเราทำดีๆก็เลี้ยงปลาได้เลยเป็นเป็นเป็นป่าเป็นเป็นเป็นน้ำเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ป่าต้นน้ำเนาะเพราะว่าน้ำนี่มันมันมันออกจากภูเขานี้แล้วก็จะจะซึมออกเรื่อยเป็นเป็นน้ำมันจะขังแอ่งแอ่งอย่างนี้ทุกคน เนี่ยเราเลี้ยงปลาได้เลยนะทุกคนและปลามันจะโตเร็วมากถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงแบบน้ำน้ำเปิดน้ำเปิดหมายถึงว่าให้น้ำอะไรผ่านทุกวันเลยเนาะให้น้ำอะไรผ่านยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ปลามันก็น้ำก็จะสะอาดแต่ปลาก็โตเร็วมากเลยนี่ สุดยอดเลยตรงเนี้ย โอ้มีต้นหมากด้วยทุกคนนี่ นี่ครับปลูกต้นหมากไว้ในป่านะครับ สุดยอดเลยครับ ทุกคน วิวสวยมากเลย โอเคเจอทุกคน เนี่ยเราเราก็เจอทางขึ้นอยู่ตรงแอ่งน้ำตรงนี้ทุกคน ตรงแอ่งน้ำตรงนี้แหละเราจะขึ้นตรงนี้เลยทุกคน คือบนดอยนะเราจะมุด เดินลัดป่าจะขึ้นไปเลยตรงนี้ทุกคน เราจะขึ้นตรงนี้ในป่าเลยทุกคนแต่ว่าช่วงถ้าช่วง เช้าเช้าหรือฝนตกเนี่ยถ้าเราถ้าเราขึ้นในป่านี่ทากมันจะขึ้นทุกคนมันไงทุกคนก็ เข้าในป่าต้องระวังเรื่องนี้ทุกคนเพราะว่าทากมันจะเยอะฉะนั้นผมอยากแนะนำว่า ถ้าเกิดฝนตกหรือมีความชื้นเนี่ยเราต้องระวังตัวเรื่องเรื่องทากเป็นอันดับเป็นแบบแรกทุกคน แล้วก็แมลงมีพิษมันก็จะมีตามป่าเยอะแยะมากมายทุกคนเราต้องระวังตัวเนาะ การเข้าป่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปเลยทุกคนไปดูว่า <laughs> ทางไปนาไปไร่เราเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่าโลกมากทุกคน ทางไปอย่างนี้เลยทุกคนนี่นี่ทางเราจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ จีแล้วมันชันทุกคนนี่เราเดินลัดลัดขึ้นขึ้นดอยเราจะขึ้นดอย เราได้เจอ เราก็ได้ส้มโอมาลูกหนึ่ง อันนี้รอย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 เท้าคนขึ้นเนาะ เราไปดูเลยทุกคน เนี่ย อู้ชันมาทุกคนตัวนี้ นี่ทุกคน เราขึ้นมา เราขึ้นมากลางเขาแล้ว เหนื่อยมาก <laughs> เนี่ยอยู่กลางเขา อยู่ฝั่งนู้นก็สวยทุกคนนู่น อย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูต่อข้างบนเป็นไงไปลุ้นกันว่าสวยขนาดไหน โอเคเพื่อนๆ ทุกคนเดินมาเจอฟักทอง <laughs> ฟักทองปลูกไว้แบบนี้ทุกคนดูดิห้อยตุ้งเต็งตุ้งเต็งไง นี่ทุกคน ฟักทองปลูกไว้ห้อยไว้อย่างนี้เลยนี่ดิ นี่ อยู่ตามรั้วนี่เลย โธ่ แจ่มไหมทุกคน อ๋อถึงข้าวเลยทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว นี่ แต่ละทนโอ้ทุกคนสวยงาม สวยงามมาก นี่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ข้าวไร่นะครับ ที่เราปลูกข้าวไร่นี่เราปลูกแบบไม่ต้องใช้น้ำทุกคนเราปลูกไว้บนบนภูเขา ที่นี่สูงจากน้ำทะเลพันสามร้อยเมตรทุกคนแล้วก็มันไม่ต้องใช้น้ำทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับนี่ข้าวออกรวงทุกคนนี่ สวยงามทุกคน โอ้ดอยสูงทุกคน โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยว่าเป็นยังไงเดินไปเลยนะทุกคนโอเคตามไปทุกคน นี่เราจะเกี่ยว โอ้ถึงยอดนู่นเลยทุกคนถึงนู่นเลย นี่ทุกคน โอ้เราเดินมาผ่านนู้นเมื่อกี้ทุกคนริมนู่นเลย นี่ครับ นี่เป็นสีทองเลยทุกคนโอ้ สวยงาม ตามท้องเรื่องทุกคน อันนี้เราก็ ฝั่งนี้ก็เริ่มเกี่ยวทุกคนฝั่งโน้นยังไม่ได้เกี่ยวเนาะ โอเคทุกคน เนี่ยเอาเริ่มกันขึ้นมาบนดอยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างบนสุดว่าสวยขนาดไหนทุกคนเราขึ้นไปสุดนู่นเลยเดี๋ยวไปดูกันทุกคน ทุกคน ตีอย่างนี้ทุกคน แล้วก็ไม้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 นี่มันมันนานแค่ไหนพ่อ
หืม ไม่อะ
นี่ไม้ ไม้แบบนี้มันมันเราเราใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยปีสิบกว่าปีเนี่ย
ใช่ไม้เนี่ย ฮะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีเลยเหรอ
อืม
ทำไมต้องเก็บทำใหม่ไม่ได้อันนี้สิบกว่าปีเลยเหรอ
เออ
เราใช้เสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ใช่ไหม
ถือไว้
เอาไป
ถือเข้า
เอาไปไว้ที่ที่ทำกับข้าวเนาะ
อืม
จน พอปีหน้าก็เอามาใช้อีก
ใช่
โอ้ยยังไม่สิบปีเลยไม้เนี่ยทุกคนเนี่ยไม้เนี่ย
อืม ไม่ไม่คง
เนี่ย
我刚刚你这个丫丫呢？
ฮะ
那不办法呗，我的，那你这个丫。
โอ้ก็ทำเป็นอย่างนี้ทุกคนเนี่ย
คนสมัยพ่อข้าวแม่บูเนี่ย
ฮะ
สมัยพ่อเฒ่าแล้วเนี่ยทาง
สมัย <laughs> สมัยพ่อเฒ่ากี่ปีอย่างนั้นแม่
โอ้มัน
啊，你这个丫。
<laughs> ร้อยกว่าปีอยู่
ถึงมาไม้นี่เหรอเ
เออ
嗯。
พิ่งไปเล่นไปพ่อ
เออ
ถึงเหรอ
ถือ ตายแล้วเหรอ
รุ่นรุ่นรุ่นยายเลยเหรอแม่
嗯。
นี่ ห้าหกสิบปีเลยเหรอไม้เนี่ย
อืม
嗯。
โอ้โห อย่างเครื่องรางของขลังน่ะอย่างพระเครื่องเนี่ยอย่างพระสมเด็จทุกคน ถึงถึงร้อยปีเลยเหรอถึงห้าหกสิบปีเลยเหรอ
อืม คือปีกับปีเนี้ย
แม่ตอนแม่ตอนตอนแม่ตอนนั้นแม่เกิดมาแม่ตอนอายุเท่าไหร่เจอนี่ละเนี่ยไม้อันเนี้ย ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
มันคือมันแค่ละเพียง
ฮะ
ก่อนว่าก็คือว่าคือว่าก็กันเขาก็คือคืออ่ะ
ก็มาเกิดหาเกิดมาก่อนมาเกิด
แม่ตั้งแต่เกิดมาแม่ก็เจอนี่แล้วไม้ไม้ชิ้นนี้นะ
เนี้ย อืม ถึงเนี้ย
ป่ามาไปแล้วคือคือ
ชิ้นนี้เลยนะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะ
มันก็เปลี่ยน
โอ้อันนี้แม่ก็ห้าสิบกว่า
ว่าหมกก็ว่าป่ามาไปแล้ว
แสดงว่าไม้นี่มันเกินหกสิบปีแล้วพ่อ
อืม อืม
ปอทุกคน อายุเกินหกสิบปีอะไม้ชิ้นนี้น่ะ ที่มันที่มันไม่ผุทุกคนเขาจะเอาไปเวลาใช้ใช่ไหม ใช้เสร็จเขาจะไปที่ที่บันดอยเนี่ยเขาจะเอาไว้ที่ที่ทำกับข้าวพ่อใช่ไหมพ่อ
อืมใช่ใช่
เขาจะมาวางไว้ข้างบนมันมันที่ที่ตาก ตากปูตากปลาแหละเพื่อไม่ให้มันปลวกมันกินอะไรมอดอะไรมันเจาะทุกคนไม้เนี่ยอยู่ได้เป็นห้าหกสิบปีทุกคนใช้
เออก็ก็
มันไม่หักหรอพ่อเนี่ย
ไม่หัก
ไม่หักเป็นเหนียวมากเลยเนาะเป็นไม้ไผ่ธรรมดาเฉย
อาจจะคาตะคาว่าก็เจอเลย
ก็แล้วนี่ แมงเข้าจอยังไม่ห่าง
นี่นี่นี่ดูด้วยพ่อ อันนี้แม่เขาเจาะทุกคน
อืม
เนี่ย เนี่ยแม่มันเจาะนี่ทุกคนเนี่ย ก็ถึงขนาดตีดูนี่นะ ไม่หาดูดิสุดยอดอะเป็นไม้เอาเป็นคู่ตัวนี้อันหนึ่งนี่อันหนึ่งทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมแม่
เหมือนกันละ
อันนี้ข้าได้ไปด้วยนี่
ฮะ
อืมเหมือนกัน
อันนี้ข้าได้ไปด้วยนี่
แต่แต่แม่ยังเด็กเนี่ยไม่เจอคู่นี้เหรอ
เออ
สองคู่เนี่ยเหรอ
คู่สองคู่นี้
สองคู่นี้อันนี้อันนี้ดูมันมันสึกเลยทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยแม่ทุกคนอายุเป็นห้าหกเจ็ดสิบปีอ่ะเขาเรียกไม้คอเนี่ยแบบเนี้ย เอาไว้ตีข้าว
我在部队别别从下来的忙。
ตีอย่างนี้ทุกคน เขาใช้ไม้ตีแบบเนี้ย เนี่ย ทุกคน ไม้เนี่ยอายุเป็นห้าหกเจ็ดสิบปี โหมรดกมรดกตกทอดเลยใช่ไหมแม่น่ะ
嗯，
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ ไม้อายุร้อยปี กับไม้อายุร้อยปีนะครับไม้เนี้ย โหถึงร้อยปีแล้วเหรอแม่ไม่อยากจะเชื่อเลย
อืม
แล้วไม่ได้ถามไหมว่า ไม้นี่มันมันยายตายายเอาไว้เอาไว้ทำนานแค่ไหน ฮะ
ว่าแหละ
หมายถึงว่ายายเขาเก็บไว้นานแค่ไหนเขาว่ายายตั้งแต่เป็นสาวเลยเหรอ งั้นก็ร้อยกว่าปีเลยเหรอ
อืม
ผมไม่อยากจะเชื่อไม้ร้อยกว่าปี ไม้แค่นี้ร้อยกว่าปีทุกคนทำใหม่ไม่ได้แล้วแม่
นะว่าได้
ได้เหรอ
ครับพ่อ
ได้
ทำได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันดีใช่ไหม
ถ้าถ้าไม่มีไม่หาแล้วก็ ทำทำใหม่เหรอ
โอ้ ทำไมก็ได้แต่อันนี้มันดีกว่าใช่ไหม
อืม
โอ้ไม้ในอายุอายุร้อยปีอ่ะเขาเรียกไม้ตีข้าวเหรอ
他把是慢慢来说事情。
ไม่ติดเข้า
โอ้ ยังกะ ยังพระเครื่องพระ สมเด็จพระคุณแผนเลยอ่ะ แน่นอนจริงอ่ะ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องทุกคนนู่นวิวนู่น นี่ทุกคน ข้างล่างนะเชิงเขาทุกคน ฝั่งนู้นก็สวยทุกคน นี่ เราเดินมาฝั่งนู้นทุกคนเราเดินมาเขาลูกนู้นเลยนะเดินมาข้างบนนะ นี่ทุกคนสวยงามมาก นี่ทุกคน ฝั่งนี้เกี่ยวแล้วทุกคนฝั่งนี้เกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ฝั่งนี้เราก็ยังไม่เกี่ยวทุกคนเยอะๆนะประมาณสองไร่กว่านะ เอาเรื่องในเกี่ยวเนี่ยเป็นหลายเรื่องอยู่นะทุกคนสวยงามมากทุกคน เนี่ยทุกคน สวยงาม อันนี้ก็คือมันเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ผมมามาไล่นะทุกคนว่าให้ดู อ่าเขาเรียกอะไรความแตกต่างระหว่าง นานาพื้นราบกับนาบนดอยนะอันนี้นาบนดอยเนาะหมายถึงปลูกข้าวไร่แค่นี้เขาเรียกว่าข้าวไร่ทุกคน ข้าวไร่ไม่ไม่ข้าวจะสั้นทุกคนดูนะข้าวจะสั้นๆจะไม่จะไม่ค่อยยาว จะสั้นๆแล้วก็ปลูกข้าวแบบอย่างที่กล่าวไว้นะแบบไม่ต้องใช้น้ำทุกคนไม่ใช้น้ำเลยทุกคนบนดอยเนี่ย ไม่ได้ใช้น้ำแม่เลยแล้วน้ำฝนอย่างเดียวกับน้ำน้ำหมอกอะไรประมาณนั้นทุกคน ข้าวก็จะสวยทุกคนดูดิ สวยงามมากนะครับบนดอยนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างบนอีกนะทุกคน เราไปชมข้างบนต่อ ว้าว โน่น โอเคทุกคนนี่ข้าวทุกคน สวยงามมากทุกคนบนดอยเนี่ย ช่วงนี้ก็เดือนกลางเดือนตุลาทุกคนประมาณสิบสี่ตุลา นะทุกคนวันนี้สิบสี่ตุลาเนาะ นี่ครับทุกคนสวยงามมากทุกคน ดู สวยงามตามท้องเรื่องนี้แล้วทุกคนวิวนี่สวยมาก ครับทุกคน วิวที่สวยงาม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ทุกคน ว้าว <laughs> มันลงมากทุกคนที่แป๊บนึง ว้าวว้าวทุกคนนี่ข้าวนี่ก็สวยทุกคนดูจากข้าวนะสุดต้นข้าวสูงประมาณนี้นะ ประมาณคอผมอะต้นข้าวนี่สูงนะผมไม่ได้ไม่ได้ต่ำนะทุกคนสวยนะข้าวเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ นี่ทุกคน สวยงามมาก โทนโทนโทนยิ่งสวยเลย โอ้ยสุดยอดเลยทุกคน เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลยสวยงาม เอ่อส่วนอากาศบนดอยนี่ก็อากาศค่อนข้างจะอ่าไม่ร้อนทุกคนอากาศประมาณสัก ยี่สิบห้าองศาประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศาทุกคนก็ถึงว่าร้อนไหมก็ไม่ร้อนทุกคน ถามว่าเย็นไหมก็ไม่เย็นทุกคน อุ่นๆอยู่ยังไงบอกไม่ถูกทุกคนนะครับ นะครับคลิปวันนี้ก็ก็ประมาณนี้ทุกคน พามาชมข้าวไร่เนาะที่ ที่นาที่ปลูกไว้เนาะตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมาคลิปนี้ผมก็ทำไปครั้งหนึ่งทุกคนตรงเนี้ยเคยมาปลูกข้าวตรงเนี้ย โอเคทุกคน โอ้เพิ่งบินมาโอ้โหดังมากยังเครื่องบินทุกคน นู่นไปแล้ว เสียงดังมากเลยตกใจหมดเลย อันนี้มุมสูงทุกคน นี่ ข้างล่างพ่อกับแม่ตีข้าวอยู่ข้างล่างทุกคนตรงนู้นเลย สวยงามมากทุกคน โอเคทุกคนจะพาเดินเข้าไปตรงนี้ทุกคน ครับเดินไปในป่าข้าวเลยลองเดินไปเนี่ยมันมันสวยขนาดไหนสวยมากทุกคน โอ้ลึกมากยิ่งยิ่งช่วงกลางๆเขาเนี่ยกลางๆกับมันจะข้าวมันจะสวยมากทุกคน สวยมากนี่ทุกคน อย่างนี้เลย สวยงามมากทุกคน ว้าว นี่ อย่างนี้เลยโอ้ยสวยงาม ทุกคนตามท้องเรื่องอีกแล้ว นี่ทุกคน โอเคเพื่อนๆคลิปนี้วันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากทุกคนวันนี้ก็พามาดู ข้าวไร่เนาะบน บนดอยเนาะดอยนี้อำเภอแม่ลาน้อยนะทุกคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราอยู่กลางหุบเขาทุกคน บ้านเราอยู่กลางหุบเขามีแต่มีแต่มีแต่หุบเขาไม่ใช่กลางหุบเขามีแต่ป่าทึบทั้งนั้นเลยนะครับที่นี่นะครับ ยังไงทุกคนก็ชอบคลิปผมก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอย ยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับช่องนี้โอเคนะครับทุกคนที่เข้ามาดูที่เข้ามาชมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับกด subscribe ด้วยครับผม